เสียงหวีดตลอดทางเลยนะครับสำหรับขบวน ธรรมดาที่ 254 นะครับต้นทาง หลังสวนไปทางธนบุรีนะครับ ผ่านที่กั้นนะครับทางด้านใต้ของสถานีบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ย่านนี้เป็นย่านที่มีโรงเรียนเยอะนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ เวลานักเรียนเลิกนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi 4516 ลายธงชาตินะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าขบวน 254 นะครับจอดสนิทเลยนะครับที่สถานีบ้านโป่งนะครับ อย่างที่แอดบอกนะย่านนี้เป็นย่านโรงเรียนเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นน้องๆนักเรียนเนี่ยเดินข้ามทางรถไฟไปมานะครับ ก็เวลาพอขอรอนะฮะเข้าย่านที่มีโรงเรียนก็ จะ ชะลอขบวนนะฮะเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้ขบวน 254 กำลังจะเคลื่อนตัวแล้วนะครับ
ไปแล้วจะรับส่งสถานี หนองปลาดุกคลองบางคลาน ไปพระราชวังนำจากสถานีบางกอกเหนือต่อไปครับ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟขอบคุณทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นแนวในการเดินทางโอกาสท่านเดินทางจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและโอกาสเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟขอเป็นโอกาสที่แท้จริงขอบคุณครับ
นี่นะฮะเคลื่อนขบวนออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับสำหรับขบวน 254 นะครับ ขอฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ขบวนกำลังจะเข้าโค้งบ้านโป่งแล้วนะครับ นี่นะครับฝากติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ